FayeFINEDINE วันนี้นะคะ เฟย์มาบุกย่านข้าวสารค่ะ เฟย์อยู่ที่ร้าน Rani's อีกหนึ่งร้านลับที่เป็นอาหารสไตล์อิตาเลียน homemade และที่นี่เนี่ยเขาเปิดมานานกว่า สามสิบ ปีเลยนะคะ ใครที่เป็นสายอาหารอิตาเลียนเฟย์แนะนำเลยค่ะ โดยเฉพาะพิซซ่าและพาสต้าเนี่ยถือว่าเป็น signature ของที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าเขาทำแป้งเองแบบวันต่อวันเลย วันนี้เฟย์มาพร้อมกับคู่เดทที่ไม่ใช่ใครที่ไหน น้องชายสุดหล่อเสียงดีของเฟย์น้องเจ้าขุนค่ะ ตอนนี้หิวมากแล้ว เราไปทานข้าวกันดีกว่า
FayeFINEDINE วันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาที่ Little Italy เราจะพามาทานร้านอาหารอิตาเลียนค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่เรียกว่าเป็น hidden gem เลยก็ว่าได้เขาเปิดมาเกือบ สามสิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็คนแน่นทุกวันอย่างวันนี้ที่เรามาก็คือแบบขอคิวพิเศษสุดๆ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันข้างบนนะคะเชิญเลยค่ะ คือที่จริงอ่ะกับเจ้าขุนอ่ะเฟยน่าจะตอนเด็กๆเราเคยเจอกันปะ
ครับ โห ผมอาจจะเด็กมากเลยอ่ะ
เท้าความเท้าที่จริงคือเหมือนกับครอบครัวแบบรู้จักกันอยู่แล้ววันนี้ก็คือแบบเหมือนจะเป็นครั้งแรกที่ได้คุยกับเจ้าขุนแบบจริงๆจังๆเพราะว่าปกติเราก็จะแบบเจอตามงานแบบแวบๆอะไรประมาณนี้
ครับผม ครับผม ใช่เดินผ่านนิดหน่อยไม่เคยได้คุย
ตอนนี้ก็คือเรียนจบเรียบร้อยแล้วเจ้าขุนแบบเป็นหนุ่มมาก
ครับผม โอ้ครับ
แต่นี้ก็คือกลับมาทำงานที่นี่เต็มตัว
ใช่ครับผมช่วงนี้ก็กำลังจะปล่อยเพลงใหม่ครับผมใช่ไปฟังกันด้วยนะครับ
ใช่ ใช่
จีบก่อนได้ไหมค่อยคบกันทีหลังหากว่าเธอพร้อมแล้วเรียกเธอว่าที่รัก
วันนี้ที่พาเจ้าขุนมาที่ร้านอาหารอิตาเลียนเนี่ยคือเหมือนกับว่าอยากให้มีความย้อนวันวานนิดนึงย้อนไปแบบอาหารพวกสไตล์ยุโรป
ครับผม อือฮึ ครับ
แต่ก่อนอยู่ที่นู่นต้องเคยทำอาหารแน่เลย
ที่อังกฤษทำครับแต่ว่าไม่ได้เก่งนะครับ
และเมนูเมนูที่ชอบทำก็คือจะเป็นพวกสเต็ก
เออกะเพราอะไรแบบนี้ครับเนื้อกะเพราเนื้อใช่ครับ
อ๋อทำอาหารไทย วิตอนเฟยอยู่ตอนที่เฟยไปเรียนที่อังกฤษอะรู้สึกว่าการทำอาหารไทยคือเมนูที่ยากที่สุดเพราะว่าแบบมันมีแบบว่าส่วนผสมเยอะมากแล้วก็แบบการเตรียมแบบเครื่องปรุงอะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ยากกว่าทำสเต็กเยอะมากเลยนะ
แต่คุณน่ะชอบเพราะว่ามันแบบวัตถุดิบไม่แพงทำได้บ่อยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อแล้วถ้าอาหารอิตาเลียนชอบเมนูไหนเป็นพิเศษอ่ะ
ชอบสปาเกตตี้อะไรก็ได้เลยครับคาโบนาร่าอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่า ดีเลยเพราะว่าที่นี่เขาทำเส้นสดหมด
อ่าฮะ
ร้านวันนี้จะค่อนข้างแบบลึกลับนิดนึงเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มาลอง
อือฮึ อือฮึเขาบอกว่ามันเปิดมาสามสิบปีอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ เก่าแก่มาก
ใครเป็นคนเลือก location เอ่ย
ไม่ใช่เฟย์ <laughs> ระหว่างรออาหารให้คุณอัปเดตนี้ดีกว่า
ครับ
ว่าตอนนี้คือเราตัดสินใจที่จะกลับมา
จริงๆก็ <coughs> ผมยังไม่ได้คิดไปไกลมากขนาดนั้นว่าจะต้องเป็นนักร้องหรือจะต้องอะไรแบบเนี้ยครับแต่ตอนนี้ก็โฟกัสแค่การร้องอ่าฮะนักร้องครับเป็นนักร้อง
อืม อืม อันนี้ก็คืออยู่ในค่ายของที่บ้านเลยใช่ไหมคะเจมีดีอันนี้คือเจ้าขุนแบบเริ่มแต่งเพลงเอง
ครับผมใช่ครับ ครับผมจริงๆเมื่อก่อนก็แต่งเพลงเองครับแต่แค่เหมือนแบบฝึกขึ้นเรื่อยๆจนแบบคนเริ่มฟังผมก็ดีใจครับ
อืม อย่างนี้คือคุณพ่อมีแนะนำอะไรป่ะคะ
คุณพ่อก็จะให้คำแนะนำตลอดครับ เขาจะเป็นเหมือนแบบผู้บริหารครับ ไม่ได้มายุ่งในเรื่อง part อะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อ
แต่นายจะช่วย ผมจะแบบส่ง demo ส่งอะไรให้นายตลอด เพราะนายเขาจะมี sense ดีครับ
แต่บ้านนี้ก็ที่จริงอ่ะเป็นบ้านที่ขึ้นคอนเสิร์ตกับคุณพ่
ครับตั้งแต่จิ๋วๆใช่ครับ
มาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ มันก็น่าจะทำให้เราเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอยู่ในสายเลือดสุด
ซึมซับมาตั้งแต่เด็กใช่มันเป็น homemade ขนมปังทำเองแล้วก็ tomato แล้วก็มอสซาเรลล่ากับ
ๆมอสซาเรลล่าชีส
herb อันนี้ก็เป็น homemade pesto sauce ของเขาเองครับแล้วก็
อืม
burrata ก็คือชีส
balsamic แล้วก็แบบว่าเพสโต้ที่ทำเอง
แล้วจะมีกับ olive oil อะไรแบบนี้กินเลยนะ
ได้ค่ะ burrata สลัดนี่คือเป็นอันที่แบบว่าเฟยชอบทานมาก
ผมหิวมากเลยอ่ะ
ถ้าหนึ่งเมนูที่เวลามาทานร้านอาหารอิตาเลียนเราจะสั่งก็คือจะเป็นอันนี้ ตัว burrata สลัดโอ
อื้ ม
ดูสิคะโอ้โหมันไหลแบบ
อืมลองเลยนะพี่ อือหือ
อืม จริงเหรอมันสดชื่นขนาดนั้นเลยเหรอ
อือหือตื่นเลยฮะอร่อยจริงฮะ
อืม
อืม
อร่อยจริง คือทุกสิ่งอย่างมันเหมือนนัวเข้าไปในปาก
ผมขออันนี้อยากลอง
ได้ครับ
อืม
อืม เสียงแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ได้
<laughs> อร่อยจริงครับ
ขนมปังดีมาก
อือหือ
เริ่มต้นมื้ออาหารที่ดีมาก นี่คุณไปอยู่อังกฤษมาตั้งแต่
ตั้งแต่สิบเอ็ดสิบสองครับ
แล้วตอนจะกลับไม่ใจหายเหรอ
หายฮะคิดถึงเพื่อนทุกวันเลยเหงาเลยที่นี่อืม
และอยากรู้ว่า เอ็ม วี แต่ละ เอ็ม วี อะเลือกนางเอกเป็นคนเลือกเองหรือเปล่า
ครับ
<laughs> ทำไม
ผมเลือกเองเหรอ
พี่ คือพี่แบบผู้จัดการทุกคนขำ
<laughs> เป็นทีม พี อาร์ จะเลือกครับผม
อ๋อ ใช่หรือเปล่าคะทำไมส่ายหัว
จะ
หน้ามีพิรุธสุดๆ
<laughs>
ทีม พี อาร์ เป็นคนเลือก แล้วก็แต่ว่าคน
ใช่ครับ
finalize เป็นเจ้าขุน
ใช่ครับผมแบบเหมือนพี่ๆเขาก็
อื ม
<laughs> พี่ๆเขาก็อันนี้มั่วมาก พี่ๆเขาก็จะส่งรูปมาครับว่าช่วงนี้ใครกำลังมาใครกำลังอะไรแบบเนี้ยแหละครับแล้วผมก็อุ๊ยคนนี้หน้าตาน่าจะเหมาะดีอะไรแบบนี้
อืม เพราะว่าเป็นอะไรที่ทุกคนคอยคอยดูเลยนะ ว่านางเอก เอ็ม วี ของเจ้าขุนแต่ละเพลงจะเป็นใคร
อ่า
เพราะเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ่าฮะใช่
อยากออกอัลบั้มเดี่ยวเหมือนกันแล้วก็เลือกพระเอก เอ็ม วี
<laughs>
ใช่ไหม
อันนี้คืออะไรนะครับพี่เฟย์
ค่ะ เมนูนี้ก็จะเป็น ravioli เป็นซอสทรัฟเฟิลนะคะ ซึ่งทุกอย่างคือเป็น homemade หมดเลย ข้างในก็คือแบบไส้แน่นๆ มีเห็ดใช่ไหมคะ คือหอมมากนะจานเนี้ย กลิ่นฟุ้งมาเลย
อือฮึ อืม
แล้วชีสเขาดีมากแบบไม่ไม่เลี่ยนเกินไปคุณชอบทานชีสใช่ไหม
อือฮึ ชอบครับชอบมากคุณทานชีสได้กับทุกอย่างข้าวซอยชีสอะไรแบบนี้
หืม
แกงเขียวหวานชีส
อันนี้คือเรา mix เอง
ใช่ครับตอนดึกๆอ่ะตีสองตีสามมาแล้วแล้วก็ใส่ชีส
อ๋อ คือถ้าเราเคยมากสุดก็คือมาม่าโปะชีส
อ่าฮะ
ทาโร่โปะชีส
อ่าฮะอันนั้นขุนอยู่แล้ว <laughs> ชีสอยู่แล้วทุกวันเลยเราลองอันนี้ไหมพี่
<laughs> ลองได้ค่ะ อันนี้คืออะไรคะคุณ
สปาเกตตี้ซีฟู้ด <laughs> เขาบอกว่าเป็นซอส tomato แล้วเขาบอกว่าสดมากอะไรสักอย่าง
fresh มาก <laughs> แล้วก็เป็นเส้นพาสต้าทำมือนะคะ
ปึ๊บ
อันนี้ก็คือเป็นเมนู signature ของทางร้านเลยโอ้มันดู creamy ชีสแน่นมาก กลิ่นคือเตะจมูก อืมอืมอร่อยอะ
ไม่รู้
รสชาติไม่ได้ไม่ได้แบบ creamy เกินไปอย่างที่คิดคือด้วยความที่มีพี่น้องเหมือนกัน
อือฮึ
อยากรู้ว่าอย่างคุณอะสนิทกับนายกับหมุดมากไหม
มาสนิทมากเลยครับถึงวันนี้ก็ยังอาบน้ำด้วยกันได้อยู่
หรอ
อ๋อมันจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับแบบสมมติอย่างเจ้านายก็จะเป็นจินนี่ขุนก็จะเจกี้เจ้าหมุดก็จะเจเจเอ็มหรือเจมส์ว่าแบบ
อืม เป็นเหมือนแบบ English name เพราะว่าถ้าสมมติเพื่อนเรียกเราเรียกว่าอะไร
อ่าฮะอ่าฮะใช่ใช่
เจ เค
ขุนฝรั่งคุณคุณเนี่ยฮะ
อ๋อฝรั่งเลยคุณคุณ
<laughs> ใช่แต่ว่าถ้าถ้าไม่สนิทเขาก็จะ เจ เค ครับแต่ว่าถ้าสนิทแล้วเขาก็จะเจ้าหรือขุนอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม แต่ดูทรงแล้วเจ้าขุนน่าจะดื้อสุดแน่เลยในสามคน
ผมว่าทุกคนเหมือนกันเลยแต่แค่มันพลาดออกมาหรือเปล่าหรือไม่ออกครับว่าเก็บใครเก็บทรงได้ดีที่สุดอะ
มันดื้อว่า คือดื้อเหมือนกันหมดแค่ว่ามันจะแสดงออกมาตอนไหน
อือฮึ นายเก็บทรงเก่งครับแต่มันก็เป็นสัญชาตญาณแบบ nature ก็ต้องเก็บแต่เขาขุนว่าเขาพยายามไม่เก็บแต่ว่ามันก็เป็น
อื
อือฮึเจ้าสมุทรก็จะเหมือนขุนเลยครับแต่แค่เงียบกว่าแบบถ้าถ้ารู้จักก็แบบเสียงดังแต่แค่
ม
เขา
เขาดูมีความเป็น art หมายถึงว่า artist สูงมาก
ใช่ครับเขาจะแบบมีโลกส่วนตัวสูงมากครับ
อืมเจ้าสมุทรนี้คือขอคำแนะนำอะไรเราบ้างอะ
เขาจะไม่ค่อยขอแต่เขาก็จะดูตลอดเวลาตาทำตามแล้วผมเสียเสียใจมากเลยเมื่อก่อนผมแบบเป็นคนโตอาจจะโตช้านิดนึงแบบเมื่อก่อนแบบเลี้ยงน้องเหมือนเลี้ยงเป็นเพื่อนนะครับแล้วเหมือนเขาก็ตามแบบตามขุนอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า อืม หมายถึงว่าไม่ได้เป็นแบบ good good แบบ example ขนาดนั้นเนาะ
<laughs> ใช่ครับ คือเขาจะไม่ค่อยถามไม่ค่อยถาม advice อะแต่ว่าเหมือนก็เก็บ info อยู่ตลอดเวลาอ่าฮะ
อืม อืม บ้านเราก็คือสามคนเหมือนกัน
พี่เฟย์คือโตสุดหรือเปล่า หรือว่าเด็กสุด
ทำไมเธอขำอ่ะ น้องเขาแค่ไม่รู้
ผมแค่ไม่รู้
น้องแค่ไม่รู้น้องแค่ไม่รู้หมายถึงว่าเราดูดูดู
ผมไม่รู้จริงๆไม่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 
ดูมาโชว์สุดเหรอไม่เพเป็นคนกลางเหมือนกัน Wednesday Child อยากมีพี่น้องผู้ชายบ้างอะ
อ่า คุณก็อยากลองมีแบบพี่สาวน้องสาวคุณอาจจะ soft มากมากเลยก็ได้ถ้ามีน้องสาวพี่สาว
อันนี้ก็ไม่ได้เป็นบุคลิกของแบบบ้านชายล้วนเท่าไหร่นะอาจจะสนิทกับคุณแม่ด้วยใช่ไหมมันก็เลยอร่อยมากเลยนะคะแต่แค่ว่า
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
มันเยอะมันเลยมันเลยแบบเหมือนแบบยังยังเต็มจานอยู่
อันนี้เป็นตัวพิซซ่าทรัฟเฟิลนะครับ อันนี้จะเป็นตัว signature เมนูของที่ร้านครับ
ครับผม
ก็คือตัวพิซซ่านี้เราจะหมักเอ่อระยะเวลา สอง วัน สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วก็อันนี้เมนูนี้จะเป็นตัวขายดีที่สุดของทางร้าน
อืม
หมักอะไรอ่ะพี่
อ่ามันเป็นหมักแบบพวกหมักเกลือแล้วก็เป็นสูตรเฉพาะอะครับ แล้วข้างบนก็เป็น Parma ham นำเข้า
ความลับ
อันนี้เป็นทัฟเฟิลทานคู่กับอันนี้ครับ เป็น chili oil sauce เป็น olio piccante เป็น homemade sauce ใช่ครับสำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดก็จะตัดเลี่ยนได้ดี
ครับผม
ดูดีมากอันนี้คือเป็นเมนู
ครับผม
signature เลยใช่ไหมขอบคุณ
ใช่ครับ
ครับ
ครับยินดีครับ
ค่ะ ทานด้วยกันได้นะคะ
อ๋อเอาเลยครับผม
ทำไมอยู่ดีหยิบโทรศัพท์มาถ่ายเมื่อกี้ อืมที่นี่นะคะเขาก็จะเสิร์ฟพิซซ่าคู่กับนี่เป็น homemade sauce นะคะเป็น chili sauce ที่เชฟได้ทำเองเลย เป็นตัวพริกแล้วก็มีผสม olive oil ซึ่งมีความเผ็ดค่อนข้างมาก <laughs> อันไหนเรื่องจริงอะ แป้งพิซซ่ากรอบมาก
อือหือ
แต่เจอเจ้าขุนครั้งนี้รู้สึกว่าเป็นหนุ่มขึ้นมากอะหมายถึงว่าวิธีการพูดหรือว่าทัศนคติอะไรทุกอย่าง
อ่าฮะ
รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นเยอะไหม
เหมือนเดิมครับแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเห็นเพื่อนๆเขาโตแล้วคุณเลยแบบอุ๊ย
อยากโตบ้าง
กูต้องวางตัวแบบนี้นี่นาอายุยี่สิบแล้วอะไร
อ๋อ
เพราะตอนแรกเหมือนพ่อแม่ผมเลี้ยงมาแบบยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่ลูกขุนก็เลยทำตัวเป็นเด็กมาตลอด
เราก็จะเด็กสำหรับพ่อแม่เสมอ แต่ตอนที่ขุนกับเจ้าเจ้าสมุทรไปพร้อมกันป่ะ
ขุนกับนายไปพร้อมกันครับ
อ๋อคุณกำนายไปพร้อมกัน มันเด็กมากเลยตอนนั้นคือไม่ไม่ไม่มีความแบบกังวลหรือว่ากลัว
อืม
ว่าเฮ้ยไปแล้วจะยังไงต้องไปอยู่เองโดยไม่มีพ่อแม่ต้องไปแบบ boarding school
อ่าฮะตอนเมื่อก่อนผมจะเป็นคนแบบลุยมากเลยครับขุนจะเป็นคนไม่เคยคิดทำไม่เคยคิดก่อนทำอะแบบเขาบอกให้ไปก็ได้เลยไปไปไปอะไรแบบเนี้ยครับก็ไม่ได้มีอะไร
ไม่กลัวไม่อะไรเลย
ประทับใจที่สุดจะเป็นพวกแนวเวลาแบบสมมติเราจะอยู่ฝั่งใต้ครับเป็นอยู่ซัมเมอร์เซตครับแต่ว่าเวลานั่งไปลอนดอนนั่งรถไฟอะไรแบบเนี้ยผมจะชอบมากเสาร์อาทิตย์ไปกับเพื่อนไปลอนดอนคือจะแบบ
อืม อ๋อเป็นความรู้สึกที่แบบ looking forward ที่จะให้ถึง
อ่าฮะ
weekend สักที
ใช่แล้ว weekend คือแบบโอ้ยสนุกมากคือช่วงนั้นมันไม่ต้องคิดเรื่องงานไม่ต้องคิดเรื่องชีวิตไม่ต้องคิดเรื่องอะไรเลยอ่ะฮะ
เออใช่ใช่ อันนี้คือเรื่องจริง อยากรู้แบบสาวๆที่นู่นกับสาวๆไทยอะต่างกันเยอะปะ
ต่างครับผม
แบบนิสัยใจคอวิธีการคุยอะไรต่างๆเลย
ต่างมากเพราะว่าที่นู่นเขาจะเหมือน
ใช่
culture เขาจะไม่ค่อยอายอะครับ
แล้วอย่างขุนเคยโดนโดนสาวๆจีบปะ
ตรงๆ ขุนเป็นคนอ่านสัญญาณขุนเป็นคนเอ๋อเด๋ออะพี่เขาพยายามส่งซิกแล้วแล้วขุนไม่รู้เลยจนเพื่อนขุนแบบเฮ้ยอะไรแบบเนี้ย
<laughs> อ๋อ
ใช่ขุนจะเป็นคน slow นิดหน่อย
ละละซิกเพื่อนคือถูกปะก็คือ sense เพื่อนก็คือถูกต้องอืม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ อันนี้คือพานาคอตต้า
ค่ะ
สตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ทีรามิสุสตรอเบอรี่เหมือนกัน
ขุนทานขนมหรือเปล่าคะปกติ
ไม่ค่อยครับเป็นคนไม่ค่อยทานของหวานเท่าไหร่
อ่า โหสักหน่อยไหมคะ
อืมอ๋อคิดว่าจะป้อนนะฮะอุตส่าห์อ้าปากรอเลยฮะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ไม่เอาไม่เอาเขินเขินเขิน
เราก็แบบเอ้ยไม่รู้ให้สะดวกสะดวกให้ป้อนหรือเปล่า เราว่าสะดวกหรือเปล่า สะดวกค่ะ
<laughs> ผมมันสะดวก
เราเตรียมตักแล้วก็แบบเอ้ยมีผู้ชมทางบ้านหรือว่าอะไรอย่างงี
อื
้
มมันคืออะไรนะฮะอันนี้ทาพานาคอตต้า
พานาคอตต้าสตรอเบอรี่ค่ะ
อื
creamy ไหมสุด
ม อืม
ๆอืม ทีรามิสุก็จะมีความแบบตัดขมๆนิดนึง
อือฮึ
เฮ้ยอันนี้อร่อยมาก เป็นทีรามิสุแต่มันมีความสดชื่นของสตรอเบอรี่นิดนึง ทำให้รู้สึกแบบไม่ขมเกินไป ช่วงนี้ก็คือหลังจากที่เพิ่งปล่อยซิงเกิลล่าสุดออกไป
อือฮึอันนี้เป็นเพลงรักครับผมที่เพิ่งปล่อยไปชื่อจีบก่อนได้ไหมครับผม
ค่ะ อืม
เหมือนขุนเลยครับแต่งมาจากขุนเลยคือเป็นคนที่ไม่มั่นใจเท่าไหร่เขินๆไม่มั่นใจในความรักแต่แบบชอบผู้หญิงคนนี้มากเลยอยากจีบแล้วไม่ค่อยคบทีหลังอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ อ๋อเขาจีบจีบก่อน
จีบก่อนได้ไหมค่อยคบกันทีหลังอะไรแบบนี้
อื ม
จีบก่อนได้ไหมค่อยมารักกันทีหลังอยากให้เธอรู้ว่าตัวฉันนั้นรักเธอสุดหัวใจ
อะไรประมาณนี้ฮะ
เฮ้ยดูแล้วเขินอ่ะโห
<laughs>
ทุกคนโดนเจ้าขุนตกแน่นอนจาก
คือมันเป็น M
เอ็มวีนี้แค่ช็อตเสยผมก็คือแบบไปแล้วอ่ะ
มันคือ เอ็ม วี แรกที่ขุนต้อง acting อะพี่แล้วคือแบบไม่ได้เลยอะเขินมาก
อุ้ยแต่ว่าเฟยได้ยินมาว่าขุนอยาก
อยาก
อยากทำงานที่อยู่ในสายแบบพวกการแสดงซีรีส์พวกนี้บ้างนี่
อือฮึอยากลองพี่แต่ว่าไม่มั่นใจอะแต่อยากลอง
ยัง หมายถึงว่าเราเขินใช่ไหม
ใช่ครับไม่เคยเรียนเวิร์กช็อปไม่เคยอะไรเลยไง
ใน เอ็ม วี ต่อไปเราก็ลองทำเป็นนี่ไหมเรื่องสั้น
อือฮึ
เออทำเป็นเรื่องสั้นดู
ผมเจอนางเอกแล้วแต่กี้ แอบนั่งอยู่
เฮ้
<laughs>
ย เขินเลยเขินเลยตอนแรกตอนแรกฟินบอกว่าจะแวะมาแค่แบบเออแวะมาพอเดี๋ยวไปเจอเพื่อนต่อตอนนี้ก็ไม่ตอนนี้ไม่กลับแล้ว
อย่า <laughs> อย่า
ไม่ใช่ เข้าไปฟังเพลงนี้กันได้จีบก่อนได้ไหม
ครับผมจีบก่อนได้ไหมนะครับฟังได้แล้วครับทุก streaming platform ครับ YouTube ก็ เจ เอ็ม อี ดี Channel เลยครับ
อื มแล้วถ้าทาง TikTok อ่ะคือ TikTok คือเพลงเจ้าขุนคือคนเต้นเยอะมากเพลงนี้ก็คือจะต้องเข้าไปเต้นเหมือนกัน
ครับอันนี้ก็มีครับเพลงนี้ก็มี จีบก่อนเป็นอะไรประมาณเนี้ยอะไรแบบเนี้ยผมจำไม่ได้ละ ใคร duet ดีๆผมจะมีรางวัลให้ด้วย
อุ้ยรางวัลเป็นไรอ่ะ spoil นิดนึง
ไม่รู้ผมมั่ว <laughs> ทีพีอาร์บอกถามพี่ยัง
ขึ้นนี่เลย TikTok เจ้าขุนแล้วก็ไปกดจากตรงนั้นได้เดี๋ยวเราจะรอรางวัล
ครับผม อ่าฮะ
ถ้าเรามั่นใจว่าเราจะทำหลายๆอัน
รางวัลคือมานั่งกินข้าวกับคุณกับพี่เฟย์
โอ้
โหพี่เฟย์บอกถามหรือยัง
ยตอนแรกบอกกินข้าวกับขุนอยากมาแล้วนะพอบอกมีพี่เฟย์ด้วยก็ ก็เข้าไปฟังกันเยอะๆนะคะเพลงนี้น่ารักมากจีบก่อนได้ไหมแล้วก็ไปเต้นเยอะๆเดี๋ยวเฟย์จะไปเต้นให้
ครับผม ครับผม โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
จับฟินฟังเต้นทั้งบ้านเลยก็วันนี้ขอบคุณขุนมากนะคะ
ครับขอบคุณพี่เฟย์มากเลยครับอาหารอร่อยมาก
ดีใจมากได้มาแบบเออทานข้าวแบบพูดคุยด้วยกันปกติจะเจอกันแบบคุยนิดๆหน่อยๆพอน้องก็เขินเราก็เขิน
ครับผม อือหือ ครับ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะต้องบอกว่าเมนูทุกอันคือแบบอร่อยมากแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารแบบยุโรปที่ถูกปากของคนเอเชียด้วยใครที่อยากมาลองร้านนี้นะคะก็มาได้ที่ร้านรานีนะคะสถานที่แบบค่อนข้างแบบ hidden gems นิดหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ก็มาลองกันเยอะๆเพราะว่าพาสต้าทุกอย่างก็คือทำเส้นสดหมดเลยอร่อยมากอร่อยทุกเมนู คุณ confirm ว่าอร่อยมากก็ยังไงก็ฝากเพลงของเจ้าขุนไว้ด้วยนะทุกคนไปฟังกันเยอะๆปั่นวิวเยอะๆแล้วก็ไปเต้นกันเยอะๆนะคะทาง TikTok จีบก่อนได้ไหม
ครับผม
ค่ะแล้วก็ช่องเจมิดี้ฝากด้วยค่ะ
สวัสดีครับ